เฮลิคอปเตอร์เป็นอากาศยานปีกหมุนที่มีความโดดเด่นอย่างมาก ความโดดเด่นของมันทำให้กองทัพนำอากาศยานชนิดนี้เข้าประจำการแทบจะในทันที หลังจากที่มีการพัฒนาพวกมันให้สามารถบินบนฟ้าได้อย่างน่าเชื่อถือ แม้ว่าเฮลิคอปเตอร์จะไม่มีความเร็ว และไม่มีเพดานบินสูงเทียบเท่าอากาศยานปีกตึง แต่มันก็มีความสามารถอย่างอื่นที่โดดเด่นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความสามารถในการขึ้นลงแนวดิ่ง และความสามารถในการลอยตัวนิ่งๆอยู่ในอากาศได้เป็นเวลานาน ทำให้กองทัพนำพวกมันไปใช้งานได้อย่างหลากหลาย ทั้งภารกิจขนส่งลำเลียง ช่วยเหลือกู้ภัย ลาดตระเวน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจโจมตี เฮลิคอปเตอร์โจมตีมีบทบาทสำคัญในสงครามยุคใหม่ พวกมันโดดเด่นด้วยการติดอาวุธหนัก มันถูกออกแบบมาสำหรับใช้ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน เป็นศัตรูตามธรรมชาติของรถถังและยานเกราะ ปัจจุบันมีการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตีออกมามากมาย นำไปสู่คำถามที่สำคัญว่า เฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบใดคือแบบที่ดีที่สุด Mi-24 Mi-24 เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางมากที่สุด เนื่องจากมันมีผู้ใช้งานจำนวนมาก ซึ่งในอดีตมีผู้ใช้งานเฮลิคอปเตอร์ Mi-24 กว่า 50 ชาติเลยทีเดียว มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่โดดเด่นในการโจมตีภาคพื้น และยังมีความสามารถในการขนส่งลำเลียงอีกด้วย มันมีการหุ้มเกราะและติดอาวุธหนัก อาวุธหลักของมันก็คือปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร หรือในบางรุ่นอาจมีการติดตั้งปืนขนาด 23 มิลลิเมตร และยังมีจุดแข็งที่ใช้ติดตั้งอาวุธได้มากมาย โดยรวมแล้วมันสามารถบรรทุกอาวุธได้เป็นน้ำหนักรวม 1,500 กิโลกรัมเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกกำลังพลได้มากถึง 8 นายอีกด้วย Mi-24 สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 335 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีเพดานบินสูงสุด 5,000 เมตร ลูเวก ลูเวกมีพื้นฐานการออกแบบมาจากเฮลิคอปเตอร์แบบพูม่า การพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ชนิดนี้แอฟริกาใต้จึงจำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีและชิ้นส่วนจากฝรั่งเศสเป็นจำนวนมาก ลูเวกติดตั้งปืนขนาด 20 มิลลิเมตร 1 กระบอก สามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ และอากาศสู่พื้นได้หลายชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธหลักของมันนั่นก็คือ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบ ZT-6 ที่แอฟริกาใต้ผลิตขึ้นใช้เอง โดยมีความคล้ายคลึงกับขีปนาวุธ AGM-114 ของสหรัฐอเมริกาอย่างมาก ลูเวกสามารถทำความเร็วได้สูงสุด 278 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินไกล 740 กิโลเมตร และมีเพดานบินสูงสุด 6,000 เมตร A129 A129 เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีโดยเฉพาะแบบแรกที่พัฒนาขึ้นในยุโรป มันเป็นเฮลิคอปเตอร์น้ำหนักเบา เนื่องจากมีการหุ้มเกราะน้อยกว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นอื่น แต่ใบพัดโรเตอร์หลักของมันมีความทนทานสูงมาก สามารถต้านทานการยิงของกระสุนปืนขนาด 30 มิลลิเมตรได้ มันสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมในโซมาเลีย อัฟกานิสถาน และอิรัก ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเหมาะสมกับการใช้งานในสภาพอากาศร้อน และเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีความยืดหยุ่นมากที่สุดแบบหนึ่งในสนามรบ A129 ติดตั้งปืนขนาด 20 มิลลิเมตร 1 กระบอก สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ และอากาศสู่พื้นได้หลายชนิดเช่น AGM-114 BGM-71 AIM-92 A129 สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 278 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินไกล 1,000 กิโลเมตร และมีเพดานบินสูงสุด 4,700 เมตร Z-10 Z-10 เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีโดยเฉพาะแบบแรกที่พัฒนาขึ้นในประเทศจีน โดยได้รับความช่วยเหลือในการพัฒนาจากชาติในยุโรปและรัสเซีย เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้จึงถูกมองว่ามีขีดความสามารถพอๆกับ A129 ลำตัวเครื่องของ Z-10 ออกแบบให้แคบและมีความลาดเอียง มีวัตถุประสงค์เพื่อลดหน้าตัดเรดาร์ให้เหลือน้อยที่สุด Z-10 ติดตั้งปืนขนาด 23 มิลลิเมตร 1 กระบอก มีจุดแข็งรับน้ำหนักอาวุธอย่างอื่นได้มากถึง 1,500 กิโลกรัม โดยมันมีอาวุธหลักคือขีปนาวุธที่ผลิตในประเทศ HJ-10 ที่สื่อจากจีนอ้างว่ามีขีดความสามารถเทียบได้กับ AGM-114 ของสหรัฐอเมริกา Z-10 สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินไกล 800 กิโลเมตร และมีเพดานบินสูงสุด 6,400 เมตร T129 T129 เป็นรุ่นที่พัฒนาให้มีขีดความสามารถสูงขึ้นของ A129 ลักษณะภายนอกเฮลิคอปเตอร์ทั้งสองจึงมีความคล้ายคลึงกันมาก แต่รายละเอียดภายในนั้นแตกต่างกัน T129 มีการติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตุรกีพัฒนาขึ้นเอง เช่น โครงสร้างอากาศยาน ระบบควบคุมการบิน และระบบอาวุธที่ก้าวหน้าขึ้นอย่างมาก T129 ติดตั้งปืนขนาด 20 มิลลิเมตร 1 กระบอก สามารถติดตั้งขีปนาวุธได้หลากหลายชนิด โดยอาวุธหลักของมันก็คือ ขีปนาวุธคิลิตและ AM92 T129 สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินไกล 1,000 กิโลเมตร และมีเพดานบินสูงสุด 4,500 เมตร Tiger Tiger เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีจุดเด่นในด้านของความน่าเชื่อถือ มีการหลอมรวมเทคโนโลยีหลายอย่างเพื่อเพิ่มความอยู่รอดในสงคราม เช่นเทคโนโลยีพรางตัว Tiger ติดตั้งปืนขนาด 30 มิลลิเมตร 1 กระบอก และมีจุดแข็งจำนวนมาก ติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธหลักของมันก็คือ ขีปนาวุธ AGM-114 และขีปนาวุธ HOT 3 Tiger สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 290 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินไกล 1,300 กิโลเมตร และมีเพดานบินสูงสุด 4,000 เมตร Mi-28 Mi-28 เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกประกาศว่ามันคือเฮลิคอปเตอร์โจมตีหลักของกองทัพรัสเซียในปัจจุบัน มันมีการหุ้มก่อหนาบริเวณห้องนักบิน สามารถต้านทานการยิงของกระสุนปืน 12.7 ถึง 14.5 มิลลิเมตรได้ ใบพัดโรเตอร์หลักรูปตัว X สามารถต้านทานการยิงของกระสุนปืน 30 มิลลิเมตรได้ โดยรวมแล้วถือว่า Mi-28 เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มีการป้องกันดีที่สุดแบบหนึ่งในปัจจุบัน Mi-28 ติดตั้งปืนขนาด 30 มิลลิเมตร 1 กระบอก จุดแข็งของ Mi-28 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายชนิด โดยมันมีอาวุธหลักเป็นขีปนาวุธ 9K121 9K120 Mi-28 สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินไกล 1,100 กิโลเมตร และมีเพดานบินสูงสุด 5,700 เมตร Ka-50 และ Ka-52 Ka-50 และ Ka-52 เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกประกาศว่ามันคือเฮลิคอปเตอร์โจมตีหลักของกองทัพรัสเซียในปัจจุบัน มีจุดเด่นในด้านของความเร็วและความคล่องแคล่ว Ka-50 และ Ka-52 ใช้โรเตอร์หลัก 2 ชุดหมุนสวนทางกัน ทำให้มีแรงยกมาก และมีความเร็วในการไต่ระดับสูงมาก พวกมันยังเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบแรกของโลก ที่มีการติดตั้งเก้าอี้ดีดตัวคล้ายกับเครื่องบินขับไล่ หากนักบินตัดสินใจสละอากาศยาน ใบพัดโรเตอร์หลักและหลังคาห้องนักบินจะถูกสลัดออก และเก้าอี้นักบินจะพานักบินพุ่งออกจากเฮลิคอปเตอร์อย่างรวดเร็ว ห้องนักบินของ Ka-50 และ Ka-52 ยังมีการหุ้มก่ออย่างดีอีกด้วย สามารถต้านทานการยิงของกระสุนปืนขนาด 23 มิลลิเมตรได้ Ka-50 และ Ka-52 ติดตั้งปืนขนาด 30 มิลลิเมตร 1 กระบอก จุดแข็งทั้ง 4 ของมันสามารถติดตั้งอาวุธได้อย่างหลากหลาย โดยมันมีอาวุธหลักก็คือ ขีปนาวุธ 9K121 และขีปนาวุธ R73 Ka-50 และ Ka-52 สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินไกล 1,160 กิโลเมตร และมีเพดานบินสูงสุด 5,500 เมตร AH-1Z AH-1Z เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากซูเปอร์คอบบ้า มันมีการติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่ โรเตอร์ใหม่ ระบบส่งกำลังใหม่ ระบบเล็งเป้าใหม่ มีการปรับปรุงความสามารถในการอยู่รอด สามารถค้นหาเป้าหมายได้ในระยะไกล และใช้อาวุธได้อย่างแม่นยำ โดยรวมแล้ว AH-1Z มีขีดความสามารถสูงกว่า AH-1 รุ่นก่อนๆมาก AH-1Z ติดตั้งปืนขนาด 20 มิลลิเมตร 1 กระบอก จุดแข็ง 6 จุดของมันสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง 2,600 กิโลกรัม โดยมันมีอาวุธหลักก็คือ ขีปนาวุธ AIM-9 AGM-114 AH-1Z สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีเพดานบินสูงสุด 6,100 เมตร AH-64E AH-64E หรือชื่อเดิม AH-64D Block 3 มันได้รับการพัฒนาขึ้นอย่างมากจากรุ่นก่อนๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการติดตั้งเรดาร์ควบคุมการยิงชั้นยอด ทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ ในขณะที่เฮลิคอปเตอร์อยู่หลังสิ่งกีดขวาง อย่างเช่น ต้นไม้อาคาร มันสามารถติดตามเป้าหมายได้มากถึง 128 เป้าหมายพร้อมกัน และสามารถยิงกำจัดเป้าหมายได้ 16 เป้าหมายในคราวเดียว AH-64E ติดตั้งปืนขนาด 30 มิลลิเมตร 1 กระบอก จุดแข็งของมันสามารถติดตั้งอาวุธได้อย่างหลากหลาย โดยมันมีอาวุธหลักก็คือขีปนาวุธ AGM-114 AGM-65 AH-64E สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินไกล 1,900 กิโลเมตร และมีเพดานบินสูงสุด 6,100 เมตร